ต่อไปท่าน Thitikan Thitipruethikul เชิญครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรผม Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางและตำบลกระทู้พรรคประชาชนวันนี้ผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภูเก็ตมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับเรื่องที่ 1ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตอำเภอถลางครับว่าอยากให้มีการปรับปรุงคุณภาพการบริการและเพิ่มจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลถลาง เพื่อให้รองรับกับจำนวนประชากรและนักท่องเที่ยวโดยต้องยกระดับให้เป็นโรงพยาบาลศูนย์ได้แล้วครับเพื่อปลดล็อกจำนวนแพทย์และบุคลากร และลดภาระของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้ฝากไปยังรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขครับเพราะผมได้ยื่นกระทู้นี้ถามไปแล้ว3ครั้งนะครับตั้งแต่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ๆจนตอนนี้เปลี่ยนรัฐมนตรีไปแล้ว3คนยังไม่มีใครมาตอบเรื่องจะป่วยไม่สบายรอไม่ได้ครับเรื่องที่2ทุ่นเตือนภัยสึนามิบริเวณทะเลอันดามันที่ปัจจุบันชำรุดฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยเร่งรัดซ่อมแซมโดยเร็วเพื่อให้ความอุ่นใจกับพี่น้องชาวภูเก็ตและพี่น้องชายฝั่งทะเลอันดามันด้วยครับเรื่องที่3บริเวณถนนพระภูเก็ตแก้วตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นเส้นทางหลักเพื่อเดินทางเข้าสู่ป่าตองปัจจุบันมีวัวมาเดินเล่นครับข้ามถนนไปมาจนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งทั้งกับคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไม่ปล่อยปละให้มีวัวมาเดินเล่นบนถนนเพราะไม่รู้ว่าอุบัติเหตุครั้งต่อไปจะมีผู้เสียชีวิตหรือไม่ เรื่องที่ 4พี่น้องชาวคอเอนบ้าน5หลังที่ทางกรมเจ้าท่าพยายามไล่รื้อนั้นวันนี้นะครับจะต้องเดินทางไปพบอัยการแล้ว ด้วยคำสั่งนโยบายทวงคืนผืนป่าเช่นกันครับ คำสั่งคสช.ที่ 64/2557 เพื่อไล่รื้อชาวบ้านที่อยู่มาก่อน ปัจจุบัน ทางกรรมาธิการที่ดินและคทช.ก็หาทางออกแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนฝากไปยังนายกรัฐมนตรีให้เร่งดำเนินการแก้ไขไม่ให้ชาวบ้านต้องเดือดร้อนในพื้นที่ของตัวเองด้วยครับเรื่องสุดท้ายครับวันที่3ตุลาคมนี้จะเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลถือศีลกินผักซึ่งปีนี้ครบรอบ199ปีของศาลเจ้ากระทู้ซึ่งเป็นศาลเจ้าแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตที่เป็นจุดเริ่มต้นของเทศกาลถือศีลกินผักโดยจะมีพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ฝากไปยังกระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้กับศาลเจ้ากระทู้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ